แต่คนนี้คุณมีข่าวกลับมาว่าตกอับแล้ว
โอ้โห
อ่ะอันนี้คุณต้องยอมรับข่าวออกมาอย่างนั้น
ยอมรับครับผมยอมรับข่าวครับ
เป็นข่าวหน้าหนังสือพิมพ์เลยแหละว่า
ใช่ครับ
เพราะคุณไปขายขนมหรือเปล่าที่เขาบอ
มนัส
ใช่ครับ
กว่าตกอับขายขนมอะไร
ผม คอนเฟกครับตอนแรกแฟนผมเขาทำขนมขายอยู่แล้วไงครับ
เออ
เขาว่าเขามานั่งคิดผมก็นั่งคิดลองใช้โลโก้ผมไหมอะไรอย่างนี้ครับใช้โลโก้ขายปุ๊บเอาเขียนผมว่าทำขนมขายตกอ่ะผมเอาแล้ว ผมคิดในใจโอ้โห ไม่ทำอะไรก็ด่าทำอะไรก็ด่า ผมก็เอาอยากด่าอะไรก็ด่าเห็นผมเห็นอยู่บ้านเฉยๆลองใช้โลโก้เราขายทาง Facebook อะไรคนเขาก็สั่งเยอะวันมันขายได้โอ้โหเยอะอะครับ
นี่แล้วมาหยิบมาจะได้กินขนมอร่อยไหมเนี่ย
<laughs> ตอนนี้แฟนมันเขาหยุดทำเลี้ยงลูกครับเพราะลูกเพิ่งได้4 เดือนเองครับ
อ๋อ
สรุปคุณมีลูกกี่คนแล้วนี่
จะไปถามทำไมอ่ะ หลายคนหลายคน
<laughs> หลายคนครับเอา
เธอจะช่วย
หลายคน
ตอบไว้ง่ายหลายคน
เธอจะ
หลายคนหลายคน
นี่เธอจะช่วยเขาเลี้ยงหรือ
ครับพี่
ไม่ใช่อ่ะเนี่ยเขาบอกว่าลูกทั้งหมดกี่คน
5ครับ
โอ้
เห็นไหมยอดขุนพลไหม เห็นไหมอ่ะงั้นมาดูขอดูเรื่องความรักหน่อยค่ะ
คือเหลือ 5 คนเลย
ความรักเป็นอย่างไรดวงนี้
ดวงชะตานี้เป็นดวงชะตาเมื่อชาติก่อนเคยนำพาร่วมบุญกับคนหลายคน
โอ้
ชาตินี้เลยเป็นกุศลผลบุญได้พบคบหา
หลายคน
และมีโอกาสได้ผ่านมาแล้วผ่านไปกับใครหลายคน <laughs> คือธรรมดานี่ธรรมดามันจะหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนมีถึง 2-3 คน ไอ้ที่ปลีกย่อยไม่นับ
เอาแค่2ได้ไหมถ้า3นี่เมียเขาอยู่บ้านนะจะหูผึ่งเลยนะ
แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีแค่ อีก <laughs> ใช่ไหม
ขำชีวิตตัวเอง
ไอ้ เมียปัจจุบันชื่ออะไร
น้องปัดครับน้องปัด
ไป
น้องปัดนี่น้องปัดฟังนะ
น้องปัด
จงทำตัวให้น่ารัก
ไปเรียกเขาทำไมไอ้นี่ก็อุตส่าห์
ไม่ใช่ผมรู้จักเขาจากดวงเขาผมรู้จักน้องปัดน้องปัดฟังนะ
ครับ เออ
รู้จักกับน้องปัดได้ยังไง
นี่ไงกำลังจะบอกให้เขารู้จักน้องปัดฟังนะผู้หญิงเราเนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงส่วนใหญ่ต้องทำงี้นิ่งสงบและจงนิ่งเข้าไว้อย่าไปจ๊อกแจ๊กเพราะอะไรรู้ไหม
อ่ะงั้นว่ามา
เพราะว่าถ้าไม่นิ่งเนี่ยแล้วคิดเหรอว่าทิ้งเขาแล้วจะหยุดอยู่ที่เธอ
ตกลงจะพูดให้น้องปัดสบายใจ เดี๋ยวจะให้น้องปัดสบายใจหรือเครียดกว่าเดิมเนี่ยกลุ้มใจนะเนี่ย
น้องปัดนี่ที่ใดมันอบอุ่นไม่จุนจ้านวุ่นวายที่นั้นก็เป็นที่พักพิงทั้งกายและใจตลอดกาล
เออ
กับแฟนปัจจุบันเนี่ย เรียกได้ว่าอยู่เป็นโสดมานานแค่ไหนก่อน
ไปเจอกันที่ไหนไปเจอกันที่ไหน
ก็อยู่โสดได้สักพักอะครับก็นานนะ
สักพักของคุณนานแค่ไหน
2-3 ปีครับ
2-3 ปี
ครับผม
มาเจอกับแฟนคนนี้ได้ยังไง
โสดนานเหมือนกันนะเนี่ย
ครับก็ไปงานโชว์ตัวที่ลพบุรีครับแล้วก็ไปเจอกันรุ่นพี่เขาก็ติดต่อให้อะไรอย่างนี้ครับ ครับ
แล้วชอบเขาเพราะอะไร
ก็ชอบเขาเพราะอะไรเหรอครับผมว่าเขาก็รู้เขาก็บอกว่าเขาก็รู้เกี่ยวกับประวัติที่ผ่านมาผมมีแต่ด้านลบ เขาก็บอกโอเคเขาไม่ในเมื่อเขาบอกในเมื่อมาคบกับเขาเขาไม่สนใจตรงนั้นใครจะพูดอะไรใช่ครับ
มันคนละเวลาแล้วเนาะ
เขาขอให้เราแค่ปรับตัวเราให้ได้แค่นั้นครับ ครับ
แล้วปรับตัวกันนานไหม
ก็ปรับตัวก็สักพักโอ้โหก็สักพักครับตอนแรกๆเราก็อยากแบบไปมีเพื่อนฝูงอยากไปเที่ยวไปงานอะไรก็ไปเที่ยวแล้วเขาก็บอกว่า เราจะเที่ยวทำไมเที่ยวมันก็ไม่ได้อะไรไปปุ๊บเราก็ต้องไปเลี้ยงเขาเวลาเราเดือดร้อนก็ไม่มีใครช่วยครับเขาก็บอกเราอย่างนี้
เออเขาคิดดีนะ
ครับโอ้เขาห่างกับผม10 ปีด้วย
ดูแล
เด็กกว่าเหรอ
ครับ
คู่แท้มีลักษณะดังต่อไปนี้ข้อ1จะต้องเป็นคนคิดเกินวัยข้อ2จะต้องท้วมๆหรืออุบอวบสารพัดอย่าง
เป็นอย่างไร
นี่คู่แท้ตามดวงนะยังไม่รู้เลยว่า น้องปัดนี่เป็นไงนะแต่ในดวงต้องลักษณะอย่างนี้
แล้วอะไรอีกแล้วอะไรอีก
ข้อ3คู่แท้จะต้องเป็นคนที่เหมือนกับ นิสัยจุกจิกจู้จี้ในรายละเอียดของงาน ทำอะไรเยอะในงาน
เป็นแม่มากกว่าเมีย
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ใช่ครับแต่คนนี้ใช่ชอบบ่นชอบอะไรว่าผมแล้วก็
มี
อันนี้ความในใจใช่ไหมความในใจเราใช่ไหม
ความคิดใช่ครับแล้วความคิดเขาโตจริงๆความคิด
ลักษณะสรีระที่เขาพูดมาตรงไหมฮะ
ก็
โอ้โห
วางอนาคตไว้ยังไง
ก็วางอนาคตตอนนี้ได้ก็มีตัวเล็กด้วยครับแล้วก็อยากตอนนี้ผมใจผมก็อยากกลับลองมีพี่เขาให้โอกาสเราให้ลองกลับมาชกมวยไทยดู ให้กลับมาชกแล้วใจผมตอนนี้ก็อยากจะหาที่เปิดยิมมวยสอนมวยอะไรด้วยครับ
งั้นฟังดวง
ครับ
ดวงชะตานี้ไม่ควรกลับมาชกใหม่
อ๋อ
เพราะเวลาของเราที่เคยมีชัย
ครับ
เวลาที่เปลี่ยนแปลงไปมันผ่านไปแล้ว
มันผ่านไปแล้ว
ครับผม
คือเรามาไกลแล้ว
ไม่แนะนำ
ไม่แนะนำเลย
ไม่แนะนำ
ครับผม
การกลับมาในเวที
ถ้าเห็นดวงแบบนี้แล้วไม่แนะนำ
ข้อที่2ถ้าเกิดกลับจะเปิดโรงเรียนดีมาก แต่ต้องวางแผนให้ดี
ครับผม
ว่าเปิดโรงเรียนนี้เราต้องไม่เป็นเจ้าของ เมียเป็นเจ้าของจัดการเราปฏิบัติตามทันทีเก็บเงินอะไรยังไงเราปฏิบัติตามเหมือนเป็นลูกมือ
ครับ ครับผม
ห้ามเป็นเจ้าของและเก็บเงิน
ใช่
แล้วถ้าแบบหุ้นกับ พวกน้องๆเพื่อนๆอย่างเงี้ย
เอาอีกแล้ว
ไม่ใช่น้องอยากฟังครับ
เดี๋ยวฟัง หุ้นส่วนเป็นไง
เพื่อน ในดวงชะตาไม่ได้ไปว่าเพื่อนแต่ในรากกรรมของเราเนี่ยจะได้เพื่อนกาลี
ครับ ครับ
ขนมปังหนึ่งชิ้นเนี่ยเวลายาไม่มีแบ่งกินได้ง่ายไหม
แบ่งได้
ครับ
เงิน100 ล้านแบ่งยากไหม
ง่าย
ยาก
อยาก
นั่นแหละเยอะ
เพราะฉะนั้นถ้าให้แฟนคนปัจจุบันเขาช่วยได้แทนได้ไหมคะ
ก็ดีมากเลยนะ
แสดงว่า รักครั้งใหม่เนี่ย มันทำให้ชีวิต ค่อนข้างจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
มันตั้งหลักเนาะ
มันตั้งหลัก
ดีขึ้นยังไงฮะ
มันตั้งหลักใหม่ก็โอเคเราก็เริ่มแบบ ผมก็เริ่มแบบจากเป็นคนเสเพเที่ยวหมดอะไรก็หยุดเที่ยว ตอนตั้งแต่คบมาก็หยุดเที่ยวมาปีกว่าไม่เที่ยวไม่อะไรเลยครับ
อืม
ครับ
ราศีไหนในปีนี้ฮะจะมีความรักครั้งใหม่ที่สดใสกว่าเดิม
ราศีที่จะมีความรักที่สดใส มากกว่าเดิม
อืม
หรืออาจจะเป็นคนเดิมที่กลับมามีบรรยากาศในความสดใสในความรัก
อืม
หรืออาจจะเป็นคนโสดแล้วมามีความรักสดใสหลังจากที่เคยอกหักมาแล้วก็ได้ได้แก่ชาวราศีตุลกับเมษฟันธง
อืม
นี่
ขอดูดวงบุตรบริวารของมนัสหน่อยสิคะ
มนัสเป็นคนรักบุตรบริวารรักเพื่อนพ้องมากบางครั้งมากกว่าตัวเอง จึงเป็นเหตุแห่งความผิดพลาดของการรักความรักที่ไม่ใช่สายเลือดไงที่ไม่ใช่สายเลือดไงเพราะนั้นจากนี้มนัสเขาจะรู้แล้ว ถ้าเมื่อไหร่เขามีความรักแล้วมันเป็นองค์เกณฑ์นะความรักบางทีทำให้เกิดความทุกข์ความรักบางทีให้เป็นปัญหาแต่เมื่อไหร่มนัสรักลูกรักเมียมากๆมันจะเป็นกำลังนำพาชีวิตจะมั่นคงเพราะอะไรเพราะดาวปุตตะกุมจุดเกิดเป็นเอกนรเกณฑ์มนัสเกิดลัคนาราศีมิถุนดาวศุกร์เป็นดาวปุตตะกุมจุดเกิด แล้วดาวศุกร์ดวงนี้เป็นมนตรีทำทักษามนตรีแปลว่าความจำเริญความมั่นคงเมื่อใดก็ตามที่มนัสเรียนรู้ที่จะรักลูกให้มากแล้วทุ่มเทเวลากำลังกายกำลังใจในการสร้างสรรค์ให้กับความรักและครอบครัวและลูกเนี่ยอุปสรรคใดๆที่เข้ามาแผ่วพานทำอะไรไม่ได้เลย
ครับ
แล้วมันก็จะมั่นคงขึ้นแต่ต้องน่าเป็นห่วงว่าในช่วงประมาณวันที่1ธันวาคมของปี2560นี้ไปจน2ปีครึ่งดาวเสาร์มันจะมาเล็งดวงชะตาตัวเองอีกครั้งหนึ่งต้องบอกไว้เลยเพราะคนเกิดลัคนาราศีมิถุนคนเกิดลัคนาราศีธนูวันที่1ธันวาคมปี2560บวกไป2ปีครึ่งดาวเสาร์มาทับธนูเล็งมิถุนมันเป็นจุดแตกหักเลิกลาหย่าร้างกดดันกรรมเก่า เล่นงาน
โอ้ได้
บอกเลยต้องระวังต้องอดทนนะเอาราหูไป
เหรอ
ครับ
รับดาวเสาร์
ครับ
พอเสาร์เข้ามานะเจอราหูพี่ควนะโชคใหญ่กลับเป็นโชคเลย
ครับผมขอบคุณครับ
ไปหนึ่งนะ
ครับ
เออ
แล้วถ้าเกิดคุยกับเมียไม่รู้เรื่องนะเอาสีพึ่งเมตตามหา
ครับ
นี่
ยมไปสีปากเมียพูดอะไรเมียรักเมียหลงทุกอย่างจ้าจ้าพี่มนัสจ้าจ้าแล้วถ้าเกิดว่าหากินยากสมบัติพญานาคราช
ครับ ครับ ครับผม
เนี่ย
เอาไป
ครับผมครับครับ
ตอบจบ
อะไรอีกอะไร
ถ้าอยากรู้ดวงชะตาต่อไปจะเป็นยังไงเพราะอาจจะลืมไปได้ฟันธง12ราศี
ครับ
เออ
ครับผม
อ่ะ
ปฏิทินด้วยดิ
อันนี้อยากรู้วันไหนเดือนไหนจะดีโชคดีไปที่หลวงพ่อโสธร
ครับผม
จบ
ชุดใหญ่เลย
มนัสวางมนัสวางมนัสวาง
ครับ ครับผม
ทั้งหมดมนัสได้เรียนรู้อะไรจากชีวิตตัวเอง
ก็อยากบอกว่าเราเวลาพอมีอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนฝูงเราเข้ามาเยอะมีเพื่อนมีอะไรเข้ามาโดยไม่รู้ตัว
เราจะทำแบบนั้นอีกไหม
จะไม่แล้วครับเพราะเรามีบทเรียนมาแล้วเพราะเลยสิ่งที่ผ่านมาคือเราไม่มีใครช่วยเหลือเราได้นอกจากครอบครัวเราพ่อแม่เรา คนอื่นก็เข้ามาบางทีก็มีแต่มาเอาผลประโยชน์จากเราไปครับผม
เราจะไม่กลับไปรอยเดินทางเดิม
ไม่แล้วครับครับผม
แล้วนะ ถ้างั้นดูที่ดวงสุขภาพร่างกายอุบัติเหตุเป็นยังไง
เพราะเขารอดตายมาหลายครั้งแล้ว
ครับ
ในระยะเวลา10 ปีที่ผ่านมานี้
ครับผม
ดวงชะตานี้มีดาวเสาร์กับดาวอังคารอยู่ในพื้นชะตาคนมีดาวเสาร์กับดาวอังคารอยู่เนี่ยมันมีเกณฑ์อยู่แล้วว่า ในเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของกรรมที่เกิดขึ้นจากการถูกกระทำแต่โชคดีที่มนัสเนี่ยอยู่ในสายวิชาชีพที่เป็นข้อยกเว้น คือ นักกีฬาคือคุณหมอหรือนายแพทย์ที่ต้องผ่าตัด เพราะนั้นมนัสก็ลดกรรมของตัวเองได้ครึ่งหนึ่งตามเหตุปัจจัยของอาชีพแต่อย่างไรก็ตามทีมีข้อเตือนอย่างว่า เมื่อเห็นเหตุอะไรก็ตามทีที่มันเป็นเหตุน่ากลัว
ครับ
อย่าเอาตัวเข้าไปอยู่ในเหตุนั้น
อ๋อ
เขากำลังทะเลาะกันอย่าเด็ดขาด
ครับ
เพราะมันมีชนวนที่เราจะโดนลูกหลงหรือโดนมีดโดนปืนโดนอะไรอีกหลายอย่าง
ถ้าได้ดูดวงละเอียดแบบนี้มีคำถามที่มนัสอยากรู้ส่วนตัวไหมคะ
ก็อยากคือว่าอยากมาเพราะผมเป็นคนพูดตรงๆไม่กล้ามา ดูดวงอะไรวันนี้ขนาดมันแฟนผมยังถามว่ากล้าเหรอกล้ามาดูเหรอผมเลยบอกวันนี้กล้าอยากมาให้อาจารย์ดูบอกว่าทำอะไรช่วงนี้มันติดติดขัดขัดมันไม่ดีอะครับแล้วทำอะไรก็มีแต่คนชอบแกล้งกันแกล้งไม่ให้เราไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวทาสีผึ้งให้ดูหน่อยสิ
ครับ
อาจารย์อยากทาสีผึ้งนี่
ทางไงอะ
ไม่ใช่งั้นไม่สำเร็จต้องทางี้นี่วิธีการทาสีผึ้ง
ครับ
สำเร็จพูดจาคนรักคนหลงนี่ทำนี้ทาหวานปาก
อ๋อครับ
เฮ้ยอย่างนี้
ครับ
ท
สอนสอนสอนส
ครับ
ำให้มันสม
อน สอนเออเออ
พูดจาเงินทองไหลมาเทมาเทวดารัก
เออเออ
อย่างนี้สำเร็จทุกประการจากนี้เป็นต้นไปเจรจาอะไรเนี่ยสำเร็จหมดเลย
ครับผม ครับ
มนัสอยากฝากข้อคิดอะไรให้กับคุณผู้ชม
อยากให้แบบการใช้ชีวิตนะครับ
อืม
เวลาว่าพอมีเราก็อย่าหลงอย่าเหลิงอะไรอย่างนี้ครับเพราะมันก็จะทำให้ชีวิตเราพังได้
อืมอืม อืม
ชีวิตตั้งชีวิตเราชีวิตครอบครัวอะไรอย่างนี้ครับ
อืม
ครับผม
รู้ไหมสิ่งที่ได้คุยกับมนัส เราเห็น ครั้งหนึ่งในชีวิตของมนัส ยอมจำนนต่อคำตัดสินของคนอื่นจากนี้ไป อย่าให้คำพูดเหล่านั้นเป็นคำตัดสินชีวิตตัวเอง เราต้องเป็นคนเลือกกำหนดชีวิตตัวเองค่ะ
ท่านผู้ชมฮะถ้าสมมติจะพูดถึงเรื่องดวง บทดวงมันจะดีอะ จับอะไรมันก็เป็นเงินเป็นทองหมดทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ามาหาแบบว่า ไม่ได้ตั้งตัวเลยจนเราลืมไปด้วยซ้ำไปว่าเฮ้ยโอกาสจะหมดมันมีจริงๆเหรอ วันหนึ่งเวลาที่ดวงตกปุ๊บ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเร็วเหมือนกันฮะมันก็ไปเร็วเหมือนกันวันหนึ่งสิ่งที่มันได้มา แล้วมันหายไปภายในแวบตานะฮะเราพร้อมที่จะเตรียมความทุกข์เวลาที่พวกมันไปหมดหรือยังฮะ น่าจะถามตัวเองเหมือนกันนะฮะ
ผมเนี่ย สัมผัสอย่างหนึ่งจากมนัส เขาเป็นคนดี มีรากใจลึกๆเนี่ยดี แต่เขาเป็นคนถูกกระทำอย่างน่ากลัวอย่างโหดเหี้ยมบนความไม่จริงใจ มันก็เป็นบทเรียนอีกบทหนึ่งว่า ความจริงใจความดี หรือการที่จะให้ความรู้สึกที่ดีกับใครเนี่ยมันไม่ใช่แปลว่ามันจะได้ความเป็นมิตรภาพอันยิ่งอันยืนยงยาวนานตลอดกาลเพราะคนเกิดราศีมิถุนเนี่ยผมเห็นมาเยอะมันทำคุณกับคนไม่ขึ้น แต่อย่างไรก็ตามทีทำให้มนัสได้รู้ว่ามีเพื่อนคือตัวเอง แล้วมีพี่ที่เราเห็นเขาเป็นคนที่แบบอะไรอะดูตลกโปกฮาดูบ้าๆบอๆแต่
พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะ
เราเพิ่งรู้ในวันนี้เลยว่า คุณบาสคือสมรักคำสิงห์เป็น
ฮีโร่มากเลย
ฮีโร่เป็นคนดีจริงๆเพราะฉะนั้นมนัสต้องรัก พี่สมรักมากๆแล้วต้องผูกพันคนนี้จะเป็นเพื่อนตายของเรา
รักครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องของชีวิตมีหลากหลายอาจจะสะท้อนด้วยดวงอาจจะสะท้อนด้วยชีวิตนี่คือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของชีวิตของมนัส บุญจำนงครับ
เราทั้งหมด3คนรวมทั้งคุณผู้ชมด้วยเป็นกำลังใจให้จากนี้ไปขอให้มนัสไปในทางที่มนัสเลือกแล้ว
ครับ
ชอบแล้วแล้วประสบความสำเร็จขอบคุณ
ครับ ครับครับ
ขอบพระคุณครับ
มนัสค่ะขอบคุณ
ครับครับผมครับ
มนัสเดี๋ยวก่อนนะ
มนัสค่ะ
ครับ
ฝากอีกนิดนึงไอ้ที่ถามเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าจะร่วมกับใครได้ไหมเนี่ย
ครับ
ถ้าจะได้ก็คนเดียวเท่านั้น
คือ
สมรักคำสิง
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมนัสมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับอาจารย์ผมครับผมครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมค่ะกลับมาพบกับรายการทอล์คทะลุดาวได้ทุกคืนวันพฤหัสบดีทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 วันนี้ทั้งหมดลาคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
พ่อหมอลักษณ์ของเราเนี่ยแหละเคยพูดไว้เดี๋ยวก็ return กลับมาอยู่ด้วยกัน
ป๋าเทพโพงามและพี่จุ๋มค่ะ
ครั้งนี้ทำไมใครเป็นคนง้อใครในการกลับมาครั้งนี้
นี่อย่างนี้
อยู่ๆมันก็มาเฉยกันแหละ
<laughs> ไม่มีปีนี้
ไอ้เราก็กำลังทำขนมเปี๊ยะอยู่
กำลังกวนไส้
แล้วเดินมาเหรอแล้วเดินมาเหรอเดินมา
แล้วก็แอบมาข้างเสามั่ง
แต่พูดตรงๆเลยนะมีความสุขมากตอนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ
อ้าว
<laughs> มีความสุขมากไม่มีใครกดดันไม่มีใครมาบ่น
จะมาทำไม
นี่แต่นี่บอกไม่รู้มันจะกลับมาทำไม
ลึกๆสองคนเวิ้งว้างไอ้ที่ทำหลายอย่างเนี่ยทำไปเพราะอะไรป่ะทำให้มันไม่ว่างจะได้ไม่ต้องมาคิดพอทำไปแล้วหลายๆอย่างป๋าก็ไม่ถนัดเอามือ
นี่ดูดินี่น้ำมัน
นี่ ไอ้มือถลอกเปิดก็ไม่เป็นไรหรอกแต่จริงๆแล้วเวลามีคนมาใส่ยาให้นะเอ้ยยังไม่ยุ่งแต่จริงๆแล้วดีมันขึ้นว่ะ <laughs>
จริงหรือเปล่า
จริงไหมป๋า
มีส่วน
ในชีวิตอย่างที่พูดอ่ะมีเพื่อนเคยว่าอยู่เหมือนกันไปไหนไม่รอดเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงของเขาแล้วเรากลับมานี่มันก็ไม่ได้น่าอายตรงไหน
เนี่ยแค่นี้ผู้หญิงถ้าคิดได้แค่นี้มันก็จบแล้วไง
จริงจริงไปฟังเพื่อนแล้วไปเปรียบเทียบชีวิตเรากับชีวิตเพื่อนซึ่งคนละแบบ
ถูกต้อง เอาของเพื่อนมาเปรียบเทียบกับเราอีก
คนละแบบ ใช่แล้วเอามาเป็นปัญหาเราว่าทำไมแกไม่ทำอย่างผัวเขา
ถูกต้อง